กลียดล้างออกดีกว่า ทีนี้ก็ตั้งสติแล้วต้องหาตัวช่วย ใช่แล้วรองพื้น ทาเยอะๆ ใส่ให้ทั่วหน้า เพื่อปกปิดสิวให้มิด มันต้องได้ผลแน่ๆแบบนี้ และทีนี้ก็เกลี่ยให้ทั่วๆ ทาไปเลย ทาเยอะๆ เดี๋ยวฉันควบคุมเอง อยากให้แนนซี่มีความสุขขึ้น เยี่ยม ตอนนี้ฉันดูดีขึ้นร้อยเท่า ต่อไปก็ทาคอนซีลเลอร์ มันจะช่วยปกปิดสิวและก็ร่องรอยต่างๆ ดีมาก และทีนี้ก็มาปัดแป้งกัน ใช้แป้งเยอะๆ เออเออเอ้ย มันเยอะเกินไป มองไม่เห็นอะไรเลย แล้วเครื่องสำอางอยู่ไหนหมด นั่นไง นั่นไง มาทาลิปสติกกันเถอะ เออ สีม่วงไม่เข้ากับฉัน งั้น blush on แล้วกัน ใช่แล้ว ปัดแก้มให้แดงระเรื่อ ถอดแว่นออก เออ มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ ฉันต้องการคอนแทคเลนส์ อยู่ตรงนั้นหรือเปล่า ไม่ใช่ แนนซี่ไปอีกทาง กล่องนั้นน่ะ นั่นไง นั่นไง โอ้ นี่ใช่คอนแทคเลนส์เหรอ ไม่ไม่ใช่ แนนซี่เร็วเข้าเธอทำได้ มันอยู่ข้างหน้าเธอ เธอจะเจอมันแล้วล่ะ ใช่แล้วฉันมองเห็น เห็นชัดแจ๋วเลย เยี่ยม สุดยอด ทีนี้